สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการบ้านในช่วงระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่กันแล้ว เป็นเรื่องอะไรไปดูกัน ก่อนอื่นครูจะขอทบทวนความรู้เก่าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปผลต่างกำลังสามหรือว่ากำลังสามสมบูรณ์เนี่ย มาดูกำลังสองก่อน สูตรกำลังสองดูจากข้างล่างก่อนนะคะ ข้างล่างตรงนี้ ผลต่างกำลังสอง ตัวนี้อ่านว่า ผลต่างกำลังสองก็คือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง มันจะมีค่าเท่ากับหน้าลบหลังวงเล็บหนึ่งคูณกับหน้าบวกหลังอีกวงเล็บหนึ่งบางคนยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่น ครูให้หน้าของครูเป็น 4 ยกกำลังสอง 4 ครูคือหน้านะ เดี๋ยวครูเขียนนี้ก่อน หน้าเป็น 4 ให้หลังเป็น 2 หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะได้ 4 กำลังสองลบ 2 ยกกำลังสองใช่ไหมคะ ดูซิว่าคำเนี้ย 4 ยกกำลังสองลบ 2 กำลังสองจะมีค่าเท่ากับสูตรตัวนี้ไหม หน้าลบหลังวงเล็บหนึ่งก็คือ 4 ลบ 2 วงเล็บหนึ่งคูณกับหน้าบวกหลังวงเล็บหนึ่งก็คือ 4 บวก 2 อีกวงเล็บหนึ่งลองคิดเลขพร้อมกันนะคะ อันแรก 4 ยกกำลังสองก็คือ 4 คูณ 4 ได้ 16 ลบกับ 2 ยกกำลังสองก็คือ 2 คูณ 2 ได้ 4 ใช่ไหมคะ เท่ากับคราวนี้มาดูข้างหลังต่อ วงเล็บแรก 4 ลบ 2 เหลือ 2 ครูใส่วงเล็บไว้ นี่คือวงเล็บแรก ผลลัพธ์ของวงเล็บแรกนะคะ บวกกับวงเล็บหลัง 4 บวกคูณกับวงเล็บหลัง 4 บวก 2 ก็คือ 6คราวนี้มาดูข้างหน้าต่อ 16 ลบ 4 เหลือ 12 ข้างหลัง 2 คูณ 6 ได้ 12 เห็นไหมคะ มีค่าเท่ากัน ก็คือถ้าเราใช้สูตรถูก แทนค่าถูกเนี่ยผลลัพธ์จะเท่ากันแบบนี้ นี่คือสูตรแรกที่นักเรียนต้องจำ คือสูตรผลต่างกำลังสอง คราวนี้มาดูสูตรต่อไปขึ้นมาข้างบน จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ครูขอเคลียร์หน้าจอนะคะกำลังสองสมบูรณ์จะมี 2 ตัวก็คือ ผลบวกแล้วก็ผลต่าง นี่ผลบวกและนี่คือผลต่าง สูตรจะเหมือนกันเลยหน้ากำลังสองสองหน้าหลังแล้วก็หลังกำลังสองจะต่างกันแค่เครื่องหมาย ถ้าเป็นผลบวกจะเป็นขั้นด้วยบวกทั้ง2อันเลยเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นผลลบตัวหน้าเป็นลบแต่ตัวหลังเป็นบวก วิธีการท่องอันนี้วิธีการท่องกำลังสองสมบูรณ์นะคะ หน้ากำลังหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง นี่คือคำอ่านของมัน หน้าบวกหลังทั้งหมดก่อน ก็คือมีวงเล็บใช่ไหมคะ อ่านว่าทั้งหมดก่อนแล้วก็ยกกำลังสอง เท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง เห็นไหมคะ แค่นี้เอง ส่วนผลต่างมาดู ผลต่างคือ หน้าลบหลังทั้งหมด มีวงเล็บอ่านว่าทั้งหมดก่อน ทั้งหมดกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จะสังเกตว่าเหมือนกันเลย ตัวแรกหน้ากำลังสองสองหน้าหลัง หลังกำลังสอง ตรงนี้เหมือนกันเลย ต่างกันแค่ตรงนี้นิดเดียวเองค่ะนักเรียน เครื่องหมายลบตรงนี้ วิธีการจำ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะมาพิสูจน์อันนี้ให้ดู ครูขออนุญาตแบ่งอันแรกก่อน สูตรกำลังสองสมบูรณ์ของผลบวกก่อนนะคะ สมมุติถ้าครูให้หน้าครูเป็น 3 แล้วก็หลังครูเป็น 5 ของผลบวกครูก็จะได้หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสอง หน้าครูคือ 3 ใช่ไหมคะ บวก 2 หน้าก็คือคูณกัน เขียนติดกันคือคูณกัน 2 คูณหน้าคูณหลัง จบด้วยบวกหลังยกกำลังสอง อย่างนี้ ทีนี้มาดูว่าข้างหน้าของครูกับข้างหลังของครูตรงนี้มีค่าเท่ากันไหมนะคะ อันแรกทำในวงเล็บก่อน 5 3 บวก 5 ได้ 8 ใช่ไหมคะ 8 ยกกำลังสอง เท่ากับ 3 ยกกำลังสองคือ 9 อย่า 6 นะ บางคน 6 3 ยกกำลังสองคือ 3 คูณ 3 ไม่ใช่ 3 คูณ 2 นะคะ ก็คือ 3 คูณกัน 2 ตัว บวกกับอันนี้คูณกัน 2 คูณ 3 ได้ 6 6 คูณ 5 ได้ 30 บวกด้วย 5 กำลังสองก็คือ 5 คูณ 5 ได้ 25 ใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูข้างหน้า 8 กำลังสองก็คือ 8 คูณ 8 ได้ 64 เท่ากับ 9 บวก 30 บวก 25 9 บวก 30 ได้ 39 39 บวก 25 ได้ 64 เท่ากันเห็นไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวครูลองพิสูจน์สูตรข้างล่างให้ดู แต่สูตรข้างล่างหน้าต้องมีค่ามากกว่าหลังคราวนี้ครูลองสลับกันให้หน้าเป็น 5 แต่หลังครูเป็น 3 แทน สูตรกำลังสองของผลลบกำลังสองสมบูรณ์ของผลลบ ก็จะได้หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองจริงไหมดูนะคะ อันแรก5ลบ3ก็เหลือ2ยกกำลังสองใช่ไหม เท่ากับ5คูณ5ได้25ลบ อันนี้คูณ2 5 10 10คูณ3เป็น30แล้วก็บวก3กำลังสองคือ9ใช่ไหมคะ คราวนี้มาดู2ยกกำลังสองได้4ตรงนี้เอา25บวกกับ9ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่า30ตรงนี้มันติดลบอยู่ใช่ไหม หนูเอา25บวก9ได้34แล้วก็ค่อยต่อด้วยลบ30 34ลบ30นั่นก็คือ4นั่นเอง เห็นไหมคะ ว่านี่คำตอบเท่ากัน ถ้าหนูใช้สูตรถูกก็จะเท่ากัน อันนี้คือจะผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้เราจะมาสนใจที่ผลบวกแล้วก็ผลต่างกำลังสามตรงนี้ ผลบวกกำลังสามถ้านักเรียนสังเกตจะคล้ายกันเลย หน้ากับหลังเหมือนกัน อันนี้อ่านว่า หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามจะมีค่าเท่ากับเอาหน้าบวกหลังก่อน ต่อด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมีแค่หน้าหลังเฉยๆนะคะ ไม่มีเลข2แล้วตรงนี้ ส่วนผลต่างกำลังสามก็คือหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามจะมีค่าเท่ากับหน้าลบหลังก่อน คูณด้วยอีกวงเล็บหนึ่งหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองคราวนี้วิธีจำทำยังไง ถ้าเป็นผลบวกอันนี้ผลบวกกำลังสามวงเล็บแรกเอาหน้ากับหลังมาบวกกันก่อน แต่ถ้าเป็นผลต่างวงเล็บแรกเอาหน้ากับหลังมาลบกันก่อน ตามความหมายของมันเลย ถ้าเป็นผลบวกวงเล็บแรกเอามาบวกก่อน ถ้าเป็นผลต่างวงเล็บแรกเอามาลบก่อน คราวนี้ข้างหลังจะเขียนเหมือนกันเลยหน้ากำลังสองสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองตรงนี้จะเหมือนกัน จบด้วยบวกหลังกำลังสองเหมือนกัน แต่เครื่องหมายตรงนี้จะต่างกันกับวงเล็บข้างหน้า ถ้าวงเล็บข้างหน้าบวกแล้ววงเล็บหลังจะลบ ถ้าวงเล็บข้างหน้าลบแล้ววงเล็บหลังจะบวก แค่นั้นเอง มันสลับกันแค่นี้เองค่ะ คราวนี้การบ้านของนักเรียนชั้นม.3 ก็คือ ให้นักเรียนสรุปสูตร ตามที่ครูสอนเนี้ยค่ะ ลงในกระดาษ A4 พร้อมกับระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่ง อันนี้เวลามาส่งก็เย็บแม็กมาพร้อมกับใบงานได้เลยนะคะ คราวนี้มาดูใบงานของเรา ครูบอกว่า ใบงานนี้จะเป็นใบงานเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนาม ที่อยู่ในรูปของผลบวกกำลังสามแล้วก็ผลต่างกำลังสามนะคะ อันนี้ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ผลบวกกำลังสามกับผลต่างกำลังสาม คราวนี้มันจะมีสูตรกำลังสามของผลบวกต่างยังไง ดูนะคะ ผลบวกกำลังสามคือเขาเอาคำว่าผลบวกขึ้นก่อน ผลบวกกำลังสาม แต่พอมาอันนี้คือกำลังสามของผลบวก จะสังเกตว่ามีวงเล็บเข้ามาแล้ว ความหมายจะไม่เหมือนกัน ก็คืออันแรกเนี่ย A ไปยกกำลังสามก่อน เสร็จค่อยมาบวก B ยกกำลังสาม แต่อันข้างล่างเนี่ยหมายถึง A เอาไปบวก B ให้เสร็จก่อน เสร็จก็ค่อยมายกกำลังสาม ความหมายจะไม่เหมือนกัน ตัวอย่างถ้า A เท่ากับ 2 B เท่ากับ 3 สมมตินะคะ สูตรข้างบนจะหมายถึงเอา 2 ไปยกกำลังสามก่อน เสร็จค่อยมาบวก 3 ยกกำลังสาม แต่สูตรข้างล่างจะหมายถึงเอา 2 กับ 3 มาบวกกันก่อน แล้วค่อยไปยกกำลังสาม ข้อนี้ก็จะได้เป็น 5 ยกกำลังสามแค่ตัวเดียว ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ครูขอเคลียร์หน้าจอนิดนึง คราวนี้เดี๋ยว ตรงนี้คือวงเล็บปิดธรรมดา หน้าลบหลังวงเล็บปิด แล้วก็ช่วยเติมวงเล็บปิดให้ครูตรงนี้อีกหนึ่งอัน เห็นไหมคะ เป็น 2 วงเล็บคูณกันอย่างนี้ ส่วนสูตรกำลังสามของผลบวกและผลต่าง อันนี้ไม่เกี่ยวไม่มี ครูพิมพ์เกินมานะคะ เอาลิฟิกลบได้เลย คราวนี้มาดูตัวอย่างกัน เขาบอกว่าให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ x กำลังสามบวก 8 กำลังสาม อ๋อไม่ใช่8กำลัง3บวก8เฉยๆ เราต้องเปลี่ยน รูปนี้ค่ะ ให้อยู่ในรูปของสูตรใดสูตรหนึ่งต่อไปนี้1 2 3 4อันนี้ก็คือเดี๋ยวครูขอเสริมนิดนึงนะคะ นะ a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง3เวลาแยกก็แยกได้ตามสูตรนี้เลย a กำลัง3บวก 3a กำลัง2 b บวก 3b กำลัง2บวก b กำลัง3หรือถ้าท่องอีกอย่างหนึ่งก็คือ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง3จะได้เท่ากับ หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้าหลังกำลัง2บวกหลังกำลัง3จะยาวกว่ากำลัง2นิดนึงนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็เหมือนกันข้างล่างนี่ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลัง3จะได้หน้ากำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้าหลังยกกำลัง2แล้วก็ลบหลังกำลัง3ถ้านักเรียนสังเกต เครื่องหมายจะใกล้เคียง กัน จะต่างกันแค่2ตัวนี้2ตัวส่วนตัวตรงกลางเนี่ยเหมือนกัน นะคะให้นักเรียนเอาสูตร2สูตรนี้ไปใส่ใน กระดาษสรุปของหน้าเมื่อกี้ข้างหน้าด้วยนะคะเวลาทำ คราวนี้มาดูแยกตัวประกอบของ x กำลัง3บวก8เราจะทำยังไงในเมื่อ ทำให้เหมือนตัวไหนดีอ่ะครูให้เป็นสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3และสูตรที่4ดีกว่าเราจะได้พูดกันง่าย ทำให้เหมือนสูตรไหน นักเรียนคิดว่า คำตอบก็คือถ้าไม่สูตร1ก็ต้องสูตร3ถูกไหมคะเพราะมันขั้นด้วยเครื่องหมายบวกสูตรที่2กับสูตรที่4เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายลบ คราวนี้ทำยังไงหน้ามันเป็นกำลัง3อยู่แล้วแต่ข้างหลังกำลัง3เนี่ยสีตรงเนี้ยทำยังไง ไม่เห็นมีเลย วิธีทำดูนะคะ8เราเปลี่ยนให้เป็นกำลัง3ได้ วิธีทำ x กำลัง3บวก8นักเรียนลองดู การ ยกกำลัง3หมายความว่าตัวใดตัวหนึ่งอ่ะคูณกัน3ตัวถูกไหมคะนักเรียนลองเอา2คูณกัน3ตัวดู2 2 4 4 2 8เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นครูจะไม่เขียน8แล้วครูจะเปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง3แทน เลขยกกำลังเวลายกกำลังอ่ะมันจะตัวมันจะเล็กกว่าตัวฐานมันนะคะแล้วก็เยื้องมาข้างหลังนิดนึง คราวนี้พอครูได้แบบนี้ปุ๊บ แสดงว่าหน้าตาเหมือนสูตรไหนนะคะ เหมือนสูตรที่ 1 ถูกไหม นักเรียนก็ใส่เลยสูตรที่ 1 คือหน้ากำลัง3หน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3ใช่ไหมคะ ก็แปลเป็นอันนู้นเลย เป็นหน้าบวกหลัง สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้นะคะ คูณกับหน้ากำลังสองลบหน้าหลัง x คูณ2เขียนให้สวยก็คือ 2x x หน้าคูณหลังก็คือ x คูณ2เนี่ยถ้าเขียนให้สวยก็คือครูขอสลับที่กันนิดนึงความหมายมันเหมือนกันเพราะเป็นการคูณ ต่อด้วยบวกหลังกำลังสองก็คือบวก2กำลังสองนะคะ คราวนี้จัดรูปต่อนิดนึง วงเล็บแรก x บวก2จัดรูปไม่ได้แล้วไว้แค่นี้ วงเล็บหลัง x กำลังสองลบ 2x บวก2ยกกำลังสองคือ4เรียบร้อย1ข้อนะคะ มาดูข้อที่2ข้อที่2เริ่มยากกว่าข้อแรกแล้ว เพราะว่านี่กำลัง3กำลัง3ก็จริงแต่64เนี่ยยังไม่ยกกำลัง3ที เราต้องทำให้64ยกกำลัง3ก่อน 64 x กำลัง3ลบหลังกำลัง3อันนี้จะตรงกับสูตรที่2ใช่ไหมคะ จะตรงกับสูตรนี้ใช่ไหม จะตรงกับหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3แต่หน้าเรามันต้องคือทั้งหมดนี่ ให้มองเป็นหน้า หน้ามันยกกำลัง3ไม่ทุกตัวที มันยกกำลัง3เฉพาะ x เพราะฉะนั้นอะไรคูณกัน3ตัวได้64เมื่อกี้เอาเราทดไว้ก็ได้ค่ะ2คูณ2คูณ2 2คูณกัน3ตัวได้8ลอง3คูณ3คูณ3สิ3 3 9 9 3 27ยังไม่ใช่4ถ้างั้น4คูณ4คูณ4 4 4 16 16คูณ4เท่ากับ64นี่ไงเจอแล้วแสดงว่า64เนี่ยก็คือ4คูณกัน3ครั้งหรือ4ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นครูก็จะเปลี่ยน64เป็น4ยกกำลัง3คูณกับ x ยกกำลัง3ลบ y ยกกำลัง3คราวนี้ให้ถ้าให้ง่ายขึ้นครูบอกว่า 4x เนี่ย4กับ x มันยกกำลัง3ทั้งคู่เลยครูจับมาเขียนและใส่วงเล็บทั้งหมดยกกำลัง3เห็นไหมคะนั่นหมายความว่ายกกำลัง3ทั้ง4แล้วก็ยกกำลัง3ทั้ง x เพราะเรามีวงเล็บขั้น คราวนี้แหละ 4x ของเรานี่แหละ เรามองคำว่าหน้าเป็น 4x แล้ว ไม่ใช่แค่ x ตัวเดียวแล้วนะคะ ต่อด้วยลบ y กำลัง3คือหลังจะเหมือนกับสูตรที่2ใช่ไหมคะ จะเหมือนกับสูตรที่2สูตรนี้ ก็คือหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3เราก็เข้าสูตรเลย จะได้หน้าลบหลัง หน้าก็คือ 4x ลบหลัง คูณกับหน้ากำลังสองก็คือ 4x ทั้งหมดยกกำลังสองบวกหน้าหลัง บวกหน้าหลังก็คือ y แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือ y ยกกำลังสองวงเล็บปิด คราวนี้จัดรูปนิดนึงนะคะ วงเล็บแรก 4x ลบ y ไว้เหมือนเดิมจัดรูปไม่ได้แล้ว คราวนี้มาวงเล็บที่2อันนี้หมายถึงยกกำลังสองทั้ง4และยกกำลังสองทั้ง x 4ยกกำลังสองได้16 x ยกกำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกด้วย 4x คูณ y ก็ได้ 4xy มันคูณกันไม่ได้ก็เขียนติดกันแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ต่อด้วยบวก y ยกกำลังสองแบบนี้นะคะ คราวนี้มาดูข้อที่3ข้อที่3ก็จะเป็นกรณีใหม่อีก ครูสอนแค่ยกกำลัง3แต่ทำไมอยู่ๆมีเลข4โผล่ขึ้นมา ถ้าแบบนี้เราต้องดึงตัวร่วมก่อน ให้นักเรียนมองพจน์หน้ากับพจน์หลังนะคะ ดูว่ามีตัวร่วมคืออะไรบ้าง ตัวที่เหมือนกันก็คือ x ถูกไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะดึง x ออกมาก่อนจาก x ยกกำลัง4ลบ 64x ครูดึง x ออกมาก่อนนะคะ ดึง x ออกมา พจน์แรกจะจากที่มี x 4ตัวจะเหลือ x แค่3ตัว ถูกไหมคะ ลบ 64 คูณกับ x ครูดึง x ออกไปแล้วก็จะเหลือแค่ 64 จะเหลือแค่นี้ คราวนี้ x ไม่เกี่ยว ข้างหลังครูทำให้เป็นกำลัง3ให้ได้ก็คือ x ยกกำลัง3อะไรยกกำลัง3ได้64เมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง4ยกกำลัง3ใช่ไหมคะ64ครูก็เลยเปลี่ยนเป็น4ยกกำลัง3 x ไว้เฉยๆเลยค่ะ มาเข้าสูตรข้างหลัง ตรงนี้ก็คือ สูตรผลต่างกำลังสามต้องท่องให้ได้นะคะ ได้เท่ากับ มีเครื่องหมายเท่ากับนะนักเรียนตรงนี้เท่ากับหน้าลบหลัง คูณหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้าลบหลัง คูณหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังก็คือหน้าคูณหลัง แล้วก็บวกหลังยกกำลังสอง คราวนี้มาจัดรูป x วงเล็บแรกคือ x ลบ4อีกวงเล็บหนึ่ง x กำลังสองบวก x คูณ4ก็ได้ 4x ใช่ไหมคะ บวก4กำลังสองก็คือ4คูณ4ได้16เรียบร้อย คราวนี้มาดูข้อที่4ข้อที่4อันนี้ครูต้องดึงตัวร่วมอีกแล้ว ดึงยังไง นี่เป็น m นี่เป็น n วิธีการดึงต้องดึงที่ตัวเลขค่ะ คราวนี้ จาก 192 m ยกกำลัง3บวกกับ 3 n ยกกำลัง3คราวนี้ครูจะดึงอะไรที่เป็นตัวร่วมของสองตัวนี้คำตอบก็คือ3นั่นเอง ครูดึง3ออกมา หมายความว่าเอา3ไปหารทั้ง192และ3ไปหาร3 3หาร192เหลือ64ต่อด้วย m กำลัง3เหมือนเดิม คราวนี้บวกด้วย 3n กำลัง3ครูดึง3ออกไป3ไปหาร3เหลือ1ไม่เขียนก็ได้ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็จะเหลือแค่ n ยกกำลัง3แค่นี้ วิธีการพิสูจน์ว่าครูดึงเลขออกมาถูกไหมหนูคูณเลขกลับเข้าไปค่ะ3คูณกลับเข้าไปให้64 3คูณกลับไปให้ n กำลัง3จะได้กลับมาเป็นตัวเดิม3คูณ64จะได้กลายเป็น192 m กำลัง3 3คูณ n กำลัง3ก็ได้ 3n กำลัง3มันจะเป็นตัวเดิมนะคะ คราวนี้ครูไปต่อ ตัวข้างหน้าคือ3ดึงตัวร่วมออกมาไม่เกี่ยวข้อง ข้างในให้มองเป็นนี่ไง หน้า ส่วนตัวนี้คือหลัง ปัญหาติดอยู่ที่ตัวหน้าของเรา มันไม่ใช่กำลัง3ทั้งหมดที เราต้องเปลี่ยน 64 ให้เป็นกำลัง3ด้วย จะได้อยู่ในรูปของ 4m ทั้งหมดยกกำลัง3ถูกไหมคะ 64 เปลี่ยนเป็น 4 ยกกำลัง3แต่ครูเขียนรวบทีเดียวเลย ทั้ง 4 และ m ครูเอามาใส่วงเล็บทั้งหมดยกกำลัง3แล้วก็บวกกับ n ยกกำลัง3วงเล็บปิดได้แล้ว ครูได้แล้ว นี่มองเป็นหน้า นี่มองเป็นหลัง ทีนี้หนูก็เข้าสูตรปกติเลยค่ะ 3 ตัวแรกเนี่ย ดึงตัวร่วมออกมาไม่เกี่ยว อ่ะ คราวนี้เป็นผลบวกกำลัง3ใช่ไหมคะ ก็จะได้หน้าบวกหลัง หน้าคือ 4m แล้วคราวนี้ บวกหลัง วงเล็บหนึ่ง ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ หน้ากำลังสอง 4m นี่คือหน้ากำลังสอง บวก ต้องเป็นลบใช่ไหมคะ เครื่องหมาย ลบ หน้าหลัง หน้า หลัง แล้วก็ บวก หลัง ยกกำลังสอง นี่คือตามสูตรเดิม จะเท่ากับ 3 อยู่เหมือนเดิม วงเล็บแรก 4m บวก n อันนี้จัดรูปหน่อย กำลังสองคูณกระจายให้ 4 แล้วก็คูณกระจายให้ m 4 ยกกำลังสองได้ 16 m ยกกำลังสองลบ 4m คูณ n ก็ได้ 4mn เลย บวก n ยกกำลังสอง แค่นี้เองจบนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ง่ายเลยค่ะ ครูเห็นแล้วครูชอบเลย x ยกกำลัง3บวก1ทำยังไงให้1เป็นกำลัง3ครูก็เขียนอย่างนี้เลย x กำลัง3บวก1ยกกำลัง3อ้าวทำไมครูเขียนอย่างนี้ได้ เพราะ1คูณ1คูณ1ก็มีค่าเท่ากับ1อยู่ดี1ยกกำลัง5เท่ากับ1อยู่ดี1ยกกำลัง100ก็มีค่าเท่ากับ1อยู่ดี อันนี้แปลว่า1คูณกัน5ตัวใช่ไหมคะ ตัวนี้1คูณกัน5ตัว อันนี้แปลว่า1คูณกัน100ตัว ก็มีค่าเท่ากับ1อยู่ดีใช่ไหมคะ1คูณอะไรก็ได้เท่ากับตัวมันเองตัวนั้นแหละ คราวนี้ครูก็เลยใส่กำลัง3ลงไปได้เลย หนูก็เข้าสูตรเลย เข้าสูตรปกติเลยนะคะ ก็คือผลต่างกำลัง3ผลบวกกำลัง3ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะได้หน้าบวกหลัง วงเล็บ อีกวงเล็บหนึ่งเป็นหน้ากำลังสองลบหน้าหลังก็คือ x คูณ1ก็ได้ x ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูไม่เขียน ครูเขียนแค่ x ครูเขียน1ให้ดูก่อนก็ได้ หน้ากำลังสองลบหน้าหลังแล้วก็บวกหลังยกกำลังสองอ่ะครูเขียนให้ดู คราวนี้มาจัดรูป วงเล็บแรกได้ x บวก1เหมือนเดิม วงเล็บหลัง x กำลังสองลบ x คูณ1ก็ได้ x เดียว บวก1ยกกำลังสองก็คือ1แค่นี้เอง ข้อนี้เหมือนกันเลย เหมือนกับข้อ 5 เลย แต่ข้อ 5 เป็นผลบวก ข้อ 6 เป็นผลต่าง z กำลัง3ลบ1ก็มีค่าเท่ากับ z กำลัง3ลบ1กำลัง3ใช่ไหมคะ ทีนี้สูตรผลต่าง ก็ได้หน้าลบหลังคูณ กับอีกวงเล็บหนึ่งหน้ากำลังสองบวกหน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลังสองวงเล็บปิด จัดรูปหน้า วงเล็บหน้าก็คือ x ลบ1ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกวงเล็บ z ลบ1แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งก็คือ z กำลังสองบวก z คูณ1ได้ z บวกกับ1ยกกำลังสองได้1อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเหลือข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 แล้วก็ข้อ 10 เหลือ 4 ข้อ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วก็แสดงว่าสัปดาห์นี้มีใบงานแค่ 1 ใบ พร้อมกับให้สรุปสูตรทุกสูตรลงในกระดาษ A4 อีก 1 ใบ รวมเป็น 2 ใบนะคะ สวัสดีค่ะ